เปิดราคาไทยสำหรับ HUAWEI FreeBuds SE 4 ANC หูฟังไร้สาย TWS รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมฟีเจอร์คุ้มครอง และสเปค ที่น่าสนใจต้องมาดูกันว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันเป็นที่นิยมขนาดนี้ เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว HUAWEI FreeBuds SE 4 ANC เป็นหูฟังไร้สายที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ Active Noise Cancellation ANC ที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้อย่างมหัศจรรย์ พร้อมโหมดปรับระดับการตัดเสียงตามความต้องการของคุณ คุณสามารถเลือกระดับ ANC ตามที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นโหมดตัดเสียงขั้นสุดสำหรับการตัดเสียงรบกวนอย่างมาก หรือโหมดเบาเพื่อสามารถได้ยินเสียงรอบข้างได้อย่างเต็มรูปแบบ และมีโหมด ระดับกลางสำหรับการตัดเสียงที่สมบูรณ์ตามความต้องการของคุณ และเพื่อให้สนทนาของคุณเสียงคมชัดแม้อยู่ในที่มีเสียงรบกวน หูฟังมีไมโครโฟน 3 ตัวที่ติดตั้งภายในช่วยให้คุณสามารถสนทนากับเพื่อนและคนรอบข้างได้อย่างชัดเจน ด้านเสียงก็ไม่ควรพลาดมีไดรเวอร์ไดนามิกขนาด 10 มิลลิเมตร ที่รองรับการแปลงสัญญาณเสียง SBC AAC และ mSBC พร้อมกับการเชื่อมต่อบลูทูธ 5.4 ที่ให้ความเสถียรสูง และหน่วงเสียงต่ำ ทำให้คุณสามารถสัมผัสเสียงเต็มรูปแบบได้อย่างเต็มที่ ดีไซน์หูฟังเป็นแบบ In-Ear มีก้านหูฟังยาวที่สะดวกในการใช้งาน และน้ำหนักเบาเพียง 4.3 กรัมต่อข้างทำให้คุณสามารถใช้งานได้ตลอดวันโดยไม่มีความเบื่อหน่าย มีมาตรฐานกันน้ำ IP54 ที่เหมาะกับการใช้งานระหว่างออกกำลังกายหรือกลางแจ้ง และสำหรับเวลาใช้งานหูฟังมีความจุแบต 41 mAh ต่อข้างหนึ่ง และเคสชาร์จ 510 mAh ที่สามารถให้คุณใช้งานรวมได้สูงสุด 50 ชั่วโมง หรือฟังเพลงต่อเนื่องได้ราว 7 ชั่วโมงเมื่อเปิด ANC สำหรับประเทศไทยมีสีให้เลือก 2 สีคือสีดำและสีขาวที่สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง 849 บาทเพียงนี้ ราคาเต็มเป็น 1,499 บาท แต่คุณสามารถซื้อได้ด้วยราคาพิเศษนี้เพียงแค่ 11 พฤศจิกายน เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป และยังมีของสมนาคุณเฉพาะแพลตฟอร์มที่รอคุณด้วยรวมถึง Lazada, Shopee, TikTok Shop และ Huawei Store ที่จะให้คุณรับกระติกน้ำสแตนเลส ร่มสีเงิน กระเป๋าผ้าและอื่นๆ มูลค่าถึง 790 บาท และยังมีบริการส่งฟรีในทุกแพลตฟอร์มด้วย อย่าลืมว่า HUAWEI FreeBuds SE 4 ANC มีฟีเจอร์ ANC ที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้อย่างมหัศจรรย์ และมีความสามารถในการปรับระดับการตัดเสียงตามความต้องการของคุณทำให้เป็นหูฟังที่สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย และเหมาะสำหรับการใช้งานในแต่ละวัน แต่นี่เป็นส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไปหูฟังมีไมโครโฟน 3 ตัวที่ช่วยให้คุณสามารถสนทนากับเพื่อนและคนรอบข้างได้อย่างชัดเจนและเสียงเต็มรูปแบบด้วย และสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายหูฟัง มีมาตรฐานกันน้ำ IP 54 ที่เหมาะกับการใช้งานระหว่างออกกำลังกายหรือกลางแจ้ง คุณคิดว่ามันดีมากหรือไม่ดี มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้ มาพูดคุยกันว่าหูฟังนี้มีคุณสมบัติอะไรที่ทำให้มันเป็นที่นิยมขนาดนี้และว่ามันจะเหมาะกับคุณหรือไม่